สวัสดีค่ะทุกท่าน คุณเคยได้ยินคนบอกไหมว่า การช่วยตัวเองมันทำให้ร่างกายอ่อนแอ ไม่มีแรง หรือว่าทำลายต่อมลูกหมาก ความจริงก็คือผู้ชายส่วนใหญ่ใช้ชีวิตอยู่กับความรู้สึกผิด และความกลัวนี้โดยที่ไม่รู้ความจริง วันนี้เราในฐานะแพทย์หญิง กัญณิชา ปรีชากุล ที่ทำงานในสายงานนี้มากกว่า 20 ปี จะมาทำลายความเชื่อที่ผิดๆนี้ และเปิดเผยความจริงทางวิทยาศาสตร์ เรื่องการช่วยตัวเอง เราสัญญาว่าถ้าคุณอยู่จนจบคลิป คุณจะได้รู้ว่าจริงๆ แล้ว การทำแบบนี้สามารถปกป้องต่อมลูกหมากของคุณได้ยังไง และทำไมวิทยาศาสตร์ถึงสนับสนุน นี่ไม่ใช่แค่วิดีโอธรรมดา แต่เป็นจุดจบของความรู้สึกผิด และเป็นจุดเริ่มต้นของความรู้ที่แท้จริง เริ่มกันเลยนะคะ ตั้งแต่หลายศตวรรษที่ผ่านมา การช่วยตัวเองเป็นเรื่องต้องห้ามในสังคม ถูกมองว่าเป็นความอ่อนแอ ขาดวินัย และหลายกรณีก็ถูกเชื่อมโยงกับปัญหาสุขภาพ แต่การแพทย์สมัยใหม่ได้พิสูจน์แล้วว่า สิ่งที่เราเชื่อมา ส่วนใหญ่มันไม่จริง ความเสี่ยงที่แท้จริง ไม่ได้อยู่ที่การกระทำนั่นเอง แต่อยู่ที่การขาดความรู้ความเข้าใจต่างหาก แล้วทำไมการช่วยตัวเองถึงอาจมีประโยชน์ได้คำตอบอยู่ที่ชีววิทยาของร่างกายคุณ และว่าการหลั่งมันส่งผลต่อต่อมลูกหมากอย่างไร ถึงเวลาแล้วที่เราจะทิ้งความเชื่อที่ผิดๆและยอมรับวิทยาศาสตร์ และนี่คือข้อเท็จจริงที่วิทยาศาสตร์ซ่อนเอาไว้มานาน การศึกษาทางการแพทย์ เช่นงานวิจัยจากมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดพบว่าการหลั่งที่สม่ำเสมอสามารถลดความเสี่ยงของมะเร็งต่อมลูกหมากได้อย่างมีนัยสำคัญ ใช่แล้วค่ะ คุณได้ยินถูกแล้ว ผู้ชายที่หลั่งมากกว่า 21 ครั้งต่อเดือน มีความเสี่ยงต่อการเกิดโรคนี้น้อยกว่ามาก ทำไมถึงเป็นแบบนี้ ทฤษฎีหลักก็คือ การหลั่งทำหน้าที่เหมือนการล้างทำความสะอาดธรรมชาติสำหรับต่อมลูกหมาก เวลาหลั่ง ร่างกายจะกำจัดสารพิษ เซลล์เก่า และสารก่อมะเร็ง ที่อาจสะสมอยู่ในท่อของต่อมลูกหมาก มันเหมือนกับการทำความสะอาดบ้าน เพื่อไม่ให้ฝุ่นและแบคทีเรีย สะสมการทำให้ท่อต่างๆ สะอาดและทำงานได้อย่างถูกต้อง เป็นวิธีธรรมชาติในการปกป้องสุขภาพของคุณ ดังนั้น ตรงข้ามกับที่ใครบอกคุณมา การทำแบบนี้สามารถเป็นเครื่องมือที่ทรงพลังในการป้องกันโรคได้ แต่นี่หมายความว่าคุณสามารถช่วยตัวเองไม่จำกัดโดยไม่มีผลอะไรเลยหรือ คำตอบคือไม่ใช่ค่ะ มีด้านมืดที่คุณต้องรู้เพื่อรักษาสมดุล และไม่ให้กลายเป็นการติด ปัญหาที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่ความถี่ แต่อยู่ที่การติดแบบบังคับ หรือเมื่อการช่วยตัวเองกลายเป็นวิธีเดียวที่คุณใช้คลายความเครียด การติดอาจนำไปสู่ปัญหาสมรรถภาพทางเพศ ความต้องการทางเพศลดลง และการแยกตัวจากสังคม การทำมากเกินไปอาจทำให้สารสื่อประสาทในสมองหมดลง ทำให้สมองของคุณแสวงหาโดพามีนอย่างบังคับ ประเด็นสำคัญคือความพอดีและการควบคุม มันไม่ใช่เรื่องเลวร้าย เว้นแต่มันจะกลายเป็นสิ่งเดียวที่ให้ความสุขกับคุณ ตอนนี้ที่คุณรู้ความจริงแล้ว เราจะบอกแนวทางปฏิบัติเพื่อให้คุณสามารถใช้การทำแบบนี้อย่างปลอดภัย และมีประโยชน์ ข้อแรก กำหนดจุดประสงค์ของคุณ อย่าทำเพียงเพราะความเคยชิน ใช้มันเป็นวิธีคลายเครียด และเชื่อมต่อกับร่างกายของคุณ ข้อ 2 อย่าใช้มันเพื่อหนี ถ้าคุณสังเกตว่าคุณทำเพื่อหนีจากความวิตกกังวล ความเครียด หรือความเศร้า นั่นเป็นสัญญาณว่ามันเป็นปัญหา หาวิธีอื่นในการจัดการกับอารมณ์ของคุณ ข้อ 3 รักษาความสมดุล อย่าทำให้มันเป็นแหล่งความสุขเดียวของคุณ ความใกล้ชิดกับคู่ครองเป็นส่วนสำคัญของชีวิต รักษาสมดุลที่ดีต่อสุขภาพระหว่างความสุขส่วนตัวกับความสัมพันธ์ และเรามีคำแนะนำเพิ่มเติมสำหรับหลาย ๆ สถานการณ์นะคะ สำหรับคนที่มีคู่ครอง การช่วยตัวเองไม่ได้ แทนที่ความใกล้ชิด แต่มันเป็นส่วนเสริม พูดคุยกับคู่ครองอย่างเปิดเผย บอกว่านี่เป็นเรื่องสุขภาพ ไม่ได้หมายความว่า ผม ดิฉันไม่รู้สึกดึงดูดสำหรับคนที่โสด แนวทางเรื่องความถี่ก็ใช้ได้ แต่ควรหลีกเลี่ยงการดูหนังโป๊มากเกินไปสำหรับการจัดการความเครียด มันโอเคนะคะ แต่ควรรวมกับเทคนิคอื่น ๆ ด้วย เช่น การออกกำลังกาย การทำสมาธิ และตามช่วงอายุสำหรับวัย 20-30 ปี ประมาณ 21 ครั้งต่อเดือนก็โอเค วัย 30 ถึง 40 ปี ประมาณ 15 ถึง 21 ครั้งต่อเดือน วัย 40 ถึง 50 ปี ประมาณ 10 ถึง 15 ครั้งต่อเดือน และสำหรับวัย 50 ปี ขึ้นไปประมาณ 7 ถึง 10 ครั้งต่อเดือนก็เหมาะสมแล้วค่ะ เรามาถึงจุดสิ้นสุดของการเปิดเผยนี้แล้ว และเราอยากให้คุณจำข้อความที่ชัดเจนนี้ไว้ การช่วยตัวเองไม่ใช่เรื่องดีหรือเลวร้าย มันเป็นเครื่องมือ วิทยาศาสตร์ได้พิสูจน์แล้วว่า ถ้าทำอย่างพอเหมาะพอดี มันสามารถเป็นการปฏิบัติที่ดีต่อสุขภาพที่ช่วยปกป้องต่อมลูกหมากของคุณได้ ปัญหาที่แท้จริงคือ เมื่อมันกลายเป็นการติดที่ทำให้คุณโดดเดี่ยว คุณมีพลังในการใช้ความรู้นี้ เพื่อประโยชน์ของคุณและควบคุมสุขภาพของคุณเอง ถ้าวิดีโอนี้ทำลายความเชื่อที่ผิดให้กับคุณ กรุณากดไลค์แชร์วิดีโอนี้ให้เพื่อนที่ต้องรู้ความจริง และอย่าลืมกดติดตามช่อง แพทย์หญิง กัญณิชา ปรีชากุล เพื่อรับความลับเรื่องสุขภาพที่ได้ผลจริงๆ มากขึ้นนะคะ สุขภาพของคุณคือสมบัติที่มีค่าที่สุดของคุณค่ะ